เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับวันนี้สวยกริ๊บเลย Nissan sunny neo ปี 2003 ครับ ขายแค่ 47,000 บาทเท่านั้นเอง สวยๆเงี้ยครับใส่ 47,000 บาท ราคามอไซค์ครับ แต่สวยมากสภาพดีครับ ยังหรูเลยครับ แม็กสวยยางดอกหนา สีสันเงาฉ่ำครับ เครื่อง 1.6 เดิมๆโรงงาน เกียร์ออโต้ แอร์เย็นเพลงเพราะประตูเซ็นทรัลล็อกครับ พร้อมกุญแจรีโมท ช่วงล่างแน่น ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับ ระบบเบรก ABS มีแอร์แบ็กให้ด้วย ล้อแม็ก 17 ครับหล่อๆ ยางดอกหนาๆครับ สวยครบคุ้มเกินราคาครับราคานี้สภาพนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย ห้องเครื่องครับสะอาดเนียนกริบมากๆ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษี 68 ครับ มีประกันชั้น 3 ด้วยนะครับ ตะเข็บรอยพับรอยอาร์คอยู่ครบ ซอกมุมอยู่ครบครับน็อตไม่ขยับครับ ไม่เคยถอดออกไปซ่อมสี คือไม่เคยโดนชนหนักนั่นเอง กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานแผงประตูสวยงาม ตัดลายไม้ด้วย สวยหรู VIP 47,000 บาทนะครับ พิกัดดูรถอยู่ซอยแบริ่ง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ